ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พิมก็ว่ามัน จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ เอ่อที่จุดบุหรี่ไฟไม่เข้านะคะ พิมมีวิธีแก้ไขเบื้องต้นมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ อันดับแรกเลย เปิดฝาฟิวส์นะคะฮีโน่จะอยู่ทางด้านซ้าย ส่วนอีซูซุจะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ไล่หานะคะ ที่จุดบุหรี่อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ฟิวส์สิบแอมป์นะ แล้วก็นับแถว หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ไล่มาตัวที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ ตัวที่เจ็ด อ่ะ แล้วก็วาง ฝาฟิวไว้ แล้วก็มาไล่ตามแถวฟิวนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนี้นะคะ มันใช้ฟิวสิบแอมป์แหละ แต่ว่าคือคนเก่าเขาใส่ใส่ยี่สิบแอมป์ไว้ มันใส่ฟิวเกินมันไม่ดีหรอกพิมก็รู้ แต่ว่าคนเนี้ย ด้วยที่ว่าความที่ว่าพิมอะใช้ไฟเยอะ ก็เลยใส่ไป ยี่สิบแอมป์ ปกติมันจะเป็นตัวสีแดงๆตัวนี้นะคะ สิบแอมป์ ก็เราจะมาดูกัน อันนี้คือลักษณะฟิวไม่ขาดนะคะ อันนี้ฟิวไม่ขาดนะคะ สมบูรณ์ทุกอย่าง ก็เราก็ดึงออกมาค่ะ แต่คือคราวนี้พิมพ์ขี้เกียจดึงแล้วไง เพราะว่าพิมพ์เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเกิดใส่ฟิวแล้ว มันยังไม่ติดอีก มีอีกวิธีค่ะ รื้อคอนโซลค่ะ เดี๋ยวพิมพ์พาพิมพ์จะพาไปรื้อนะคะ นี่รื้อคอนโซลแล้วก็มาดูขั้วนะคะ ว่าขั้วหลุดหรือเปล่า ส่วนใหญ่จะสองปัญหาสองอย่างนี้แหละค่ะ ที่จุดบุหรี่ซ่อมง่ายมาก เป็นผู้หญิงอย่างงองแงค่ะ ซ่อมเองได้ซ่อมนะคะ อย่า ให้ต้องถึงมือช่าง ถ้าถึงมือช่างนี่คือ มันเป็นมากกว่าสองอย่างนี้แล้ว อันนี้คือของพิมพ์อะ ตอนแรกใส่ฟิวไปแล้วมันไม่ มันไม่ เข้านะคะ ไฟยังไม่เข้า พิมพ์ก็เลยมารื้อคอนโซล ก็คือของฮีโน่ก็คือจะดึงตัวบนก่อน ตัวบนสีเทาเนี่ยดึงออก แล้วก็ไปดึงตัวล่างนะคะ มาเรามาลองกัน ลองพัดลมเสียบ คือลมมาทางด้านหน้า คือใช้ได้นะคะ ค่ะ พิมพ์ยังอธิบายไม่จบเนาะ แต่คลิปมันตัดซะก่อน พิมพ์ก็เลยใช้ภาพนิ่งในการประกอบนะคะ ขั้วมันจะมีอยู่สองอย่างนะคะ ขั้วบวกขั้วลบ ในการทดสอบไฟอ่ะ ถ้าเกิดกรณีสายหลุดทั้งสองสายอ่ะ ให้ใช้พัดลมเป็นตัวทดสอบนะคะ ถ้าพัดลมหมุนกลับ หมุนกลับคือดูดลมเข้าอ่ะ แสดงว่าเราใส่ขั้วไฟกับขั้วลบผิดนะคะ ถ้าลมหมุนออกมาปกติพัดลมปกติก็คือเราใส่ขั้วถูก คืออย่าเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นไปทดสอบนะคะ มันอาจจะช็อตแล้วก็พังไปเลยได้ แต่ตัวพัดลมเนี่ยมันเป็นตัวไดนาโมไง มันไม่พังค่ะ แค่ว่ามันหมุนกลับด้านกับหมุนถูกทางแค่นั้นเอง ถ้าพัดลมโอเคแล้วเราถึงเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเอยเครื่องใช้ไฟอย่างอื่นไปเสียบได้นะคะ เสียบไฟในรถอะค่ะ เออ ของพิมพ์คือพิมพ์จะใช้ไอตัวแปลงไฟแบบพิมพ์ใช้อินเวอร์เตอร์นะคะ แปลงไฟจากไฟรถมาเป็นไฟบ้าน เพราะว่าพิมพ์ใช้ไอตัวหัวชาร์จชาร์จเร็วกับโทรศัพท์ไงคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไอที่จุดบุหรี่ธรรมดาเราจะไม่ได้ชาร์จเร็วไง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งใน TikTok และก็ใน YouTube นะคะ ถ้าเกิดใครจะมาให้กำลังใจพิมพ์ฝากไปกดให้กำลังใจฝากไปคอมเมนต์ใน YouTube ให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดวันไหนพิมพ์มีทริคเล็กๆน้อยๆวิธีการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆแบบนี้พิมพ์จะเอามาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะสำหรับอาการรถไหนที่พิมพ์เจอพิมพ์ก็จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ